สวัสดีนักเรียนป .4 ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ยังอยู่ในเรื่องเดิมคือการทบทวนการคูณ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะครับ คล้ายๆกันกับคลิปที่แล้วนะครับ แต่คลิปที่แล้วมีการหารมาด้วยนะครับ เป็นการทบทวนการคูณการหารแบบง่ายๆเนาะเลขน้อยๆนะครับ ทั้งตัวตั้งตัวคูณนะครับ วันนี้ก็ยังง่ายอยู่นะครับ เพียงแต่จะเพิ่มความยากขึ้นให้โจทย์มันเลขเยอะขึ้นแค่นั้นเอง แต่หลักการเหมือนเดิมนะครับมาทบทวนการคูณให้นะครับ การคูณนะครับ การตั้งคูณเราจะเอาตัวมากตั้งใช่ไหมแล้วก็บรรทัดต่อไปตัวคูณจะเอาค่าน้อยๆใช่ไหมครับ มันจะคูณได้ง่าย เอายกตัวอย่างเหมือนข้อ1ครับ ข้อ1เราเอาอะไรเป็นตัวตั้งลูก เราเอา 13,984 ตั้งใช่ไหม แล้วเอาใครคูณ เอา2คูณ ได้ไหมครับ เอามาตั้งมาคูณกันนะครับ ข้อนี้ 13,000 นะครับ 984 ตั้งแล้วคูณด้วย2 ย้ำอีก1ครั้งนะครับ การคูณเราจะคูณจากหน้าไปหลังหรือหลังมาหน้า จากหลังไปหน้านะครับ ได้นะครับ อย่าคูณ1ก่อนนะ ข้อนี้ต้องคูณใครก่อน ต้องคูณ4ก่อน โอเคไหมครับ เดี๋ยวข้อ1ครูทำสีแบบละเอียดให้แล้วกันเนาะ เริ่มแรกครับ เอา2คูณใคร2คูณ4ใช่ไหมครับ2 4เป็น8ได้ไหมครับ มีทดไหม ไม่มีนะครับ8เฉยๆก็ใส่8ไปเลย ไม่มีทดนะครับ ก็คูณต่อ2คูณ4ไปละ2คูณใครต่อครับ ก็2คูณ8 2 8เท่าไหร่8 2เป็น16ใช่ไหมครับคำว่า16ก็คือใส่6ทด1ไปตัวหน้าได้ไหม ได้นะครับ ต่อไป2คูณ8ไปแล้ว2คูณใครต่อ2คูณ9ครับ9 2 10อะไร18บวกกับทดครับ กลายเป็นเท่าไหร่18บวก1เป็น19นะครับ ใส่9แล้วทด1โอเคไหมทำงานเรียบร้อยครับ เจอคอมมาใส่คอมมาก่อนเนี่ยคอมมามันตรงกันเห็นไหมต่อไป2คูณใครลูก เอา2ไปคูณกับ3ครับ2คูณ3เป็น6 6บวกกับทดครับ กลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น7เนาะมีทดไหม ไม่มีแล้วนะครับ เพราะ7เฉยๆ ไม่ใช่17นะครับ ก็ข้างหน้าไม่มีทดก็เว้นไว้เฉยๆเนาะอ้าวตัวสุดท้ายครับ2คูณใคร2คูณ1ครับ2 1เป็น2ไม่มีทดก็ใส่ได้เลยเสร็จเรียบร้อย1ข้อ ได้ไหมยากไหมเนี่ย นะครับ เขียนให้เรียบร้อยใส่เครื่องหมายคูณด้วยนะครับครูตรวจงานแต่ละปีมาเนี่ยรุ่นพี่เราหลายคนไม่ใส่เครื่องหมายคูณนะครับ แล้วก็ทำงานให้เรียบร้อยหน่อยนะครับ เขียนหลักให้ตรงกันนะครับ แล้วก็มีเส้นให้เรียบร้อยนะครับ เนาะมีเส้นให้เรียบร้อยนะครับ แค่นี้แหละนะครับ เสร็จแล้วง่ายๆนะครับ ข้ออื่นก็ทำเหมือนกันเอามาลองดูข้อ2ครับ ข้อ2โจทย์บอกว่า 97,438 คูณกับใคร คูณกับ5ใช่ไหมเอาใครเป็นตัวตั้งลูกเอา 90,000 ตั้งใช่ไหมครับ เอาเลขเยอะตั้งก็ตั้งเลย 97,438 คูณกับใคร คูณกับ5นะครับ ดังนั้นย้ำนะเรียนเรื่องนี้กรุณาท่องสูตรคูณให้คล่อง ใครที่ยังสูตรคูณไม่คล่องครับ ท่องสูตรคูณให้คล่องลูกนะครับ เพราะถ้าเกิดยังท่องสูตรคูณไม่คล่องเนี่ย การคูณการหารลำบากแน่นอนนะครับ แล้วเดี๋ยวป.6 ใช้เยอะมาก ลองถามพี่ป.6 ดูได้นะครับป.5 ก็เหมือนกันก็ใช้เยอะเหมือนกันนะครับอ้าวมา ตัวแรกครับเราคูณจากหลังมาหน้านะครับคูณจากหลังมาหน้าก็5คูณใครก่อนลูก5คูณ8ครับ8 5เป็นเท่าไหร่เป็น40 40ใส่0ทดอะไรทด4ครับได้ไหมตัวต่อไป5คูณใครลูก5คูณ3 5 30อะไร15แต่มีทดเนาะ15บวก4เป็นเท่าไหร่ครับเป็น19ตั้ง9ทด1ใช่ไหมอ้าวต่อไป5คูณใคร5ไปคูณกับ4ต่อโอเคไหม5 4เป็น20ใส่20ไหมไม่ใส่20อย่าลืมมันมีอะไรด้วยมีทด1ครับ20บวก1กลายเป็น21ใส่1ทดใครทด2เจอคอมมาใส่คอมมาโอเคไหมต่อไปครับ5ไปคูณใครต่อครับ5คูณกับ7นะครับ7 5เท่าไหร่7 5 35 35บวก2จ้าเป็นเท่าไหร่ครับ35บวก2เป็น30อะไร37ก็ใส่7ทด3สุดท้ายลูก5คูณใครครับ59เนาะ59เท่าไหร่45ครับ45บวกทดด้วยนะเป็นเท่าไหร่ครับ45บวกทดเป็น40อะไร48ได้ไหมครับ ใส่48เลยเนาะเพราะข้างหน้าไม่มีให้ทดแล้วนะครับก็ใส่ไปเลยได้นะครับเสร็จแค่นี้ก็ขีดเส้น2เส้นให้เรียบร้อยเนี่ยเสร็จแล้ว1ข้อ ได้ไหมตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปข้อที่3ครับ ก็วิธีคิดเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่เพิ่มเลขขึ้นใช่ไหมเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีๆเห็นไหมเลขมันจะเพิ่มขึ้นนะครับ จากเดิมนี่ 10,000 น้อยๆ 90,000 เริ่มเยอะขึ้นนิดนึงนะครับต่อไปหลักอะไรละหลักแสนแล้วนะครับหลักแสนแล้วนะครับแต่วิธีการคิดเหมือนเดิมนะครับก็เอาตัวมากขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เอาตัวน้อยเป็นตัวคูณเนาะ ตัวมากตั้งครับ 549,608 คูณกับ7นะครับคูณกับ7โอเคขีดเส้นสักนิดนึงอ้าว8คูณกับ7ใช่ไหมตัวที่1นะครับเอาทำสีให้ด้วยก็ได้ เอา7คูณกับ8นะครับจากหลังมาหน้าเนาะ8คูณกับ7 7คูณกับ8ได้เท่าไหร่ลูก7 8เท่าไหร่56ใช่ไหมใส่6ทดอะไรครับทด5ได้ไหมต่อไป7คูณใคร7คูณ0 7คูณ0ได้อะไร7คูณ0ได้0นะครับย้ำ เลขอะไรก็ตามในโลกใบนี้คูณกับ0แล้วได้0นะครับย้ำนะครับ อย่าเหมือนพี่ปีที่แล้วนะครับพี่ปีที่แล้ว7คูณ0ได้อะไรตอบอย่างมั่นใจได้7นะจ๊ะผิดนะจ๊ะ นะครับไม่ใช่7นะครับ ถ้าเกิดได้7ต้องคูณกับใครคูณกับ1ใช่ไหมอันนี้คูณกับ0ลูก นะครับคูณกับ0อะไรก็ตามคูณกับ0ได้0นะดังนั้นข้อนี้ใส่0เลยไหมใส่0เลยไหมรุ่นพี่เรานะครับบางคน7คูณ0ได้0ครูถูกต้องใส่0ผิดอีกเหมือนกันอย่าลืมต่อให้มันคูณกันได้0ก็จริงลูกแต่มันมีอะไรครับเนี่ย มันมีทดครับ ดังนั้นคูณได้เท่าไหร่ไปบวกกับทดด้วยนะครับดังนั้น7คูณ0ได้0บวกกับทด กลายเป็น5ครับได้ไหมอย่าลืมบวกทดเนาะตัวต่อไปครับ7คูณใคร7คูณ6 7 5 35 7 6เท่าไหร่40อะไร42ใช่ไหมครับใส่2ทด4โอเคไหมครับเจอคอมมาใส่คอมมาก่อนนะครับ7คูณใคร7คูณ9ใช่ไหมครับ7คูณกับ9ได้เท่าไหร่7 9 7 9 60อะไร63บวกกับทดครับ63บวกทดเป็นอะไร เป็น60อะไร67ใส่7ทด6ตัวต่อไป7คูณใครลูก7คูณ4ครับ7 4เท่าไหร่7 4 28 28บวกทด6ครับ28บวก6เท่าไหร่30อะไร28บวก6 34ครับใส่4แล้วทดอะไรลูกทด3ตัวสุดท้าย7คูณใครลูก7คูณ5นะครับ7 5 35ใช่ไหมบวกกับทดด้วยกลายเป็น38ใช่ไหมครับก็ใส่8ทด3แบบนี้ไหมไม่นะครับเพราะตัวหน้ามีไอ้ทดไหมลูก ไม่มีนะครับถ้าไม่มีก็ใส่มาเลยนะครับมันเป็นหลักล้านใส่คอมมาด้วยนะครับทุกๆ3ตัวใส่คอมมานะครับ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อสุดท้ายครับก็เหมือนเดิมแต่เลขเป็นไงเนี่ยหลักอะไรเนี่ยหลักล้านแล้วนะครับหลักล้านแล้วนะครับก็เอาตัวมากตั้งใช่ไหมแล้วก็เอาตัวน้อยนะครับเป็นตัวคูณแทนเนาะ3 1 0 4 7 2 8คูณกับ12ข้อนี้ทำได้2วิธีนะครับ วิธีที่1คูณทีละหลักก็ได้ ก็เริ่มจากเอา2นะครับไปคูณนะครับกระจายกระจายกระจายเข้าไป นะครับแล้วค่อยเอา1มาคูณหลัก10อีกทีก็ได้นะครับอันนี้ก็เรียนมาแล้วเนาะเรียนมาแล้วตอนป.3 นะครับแต่อ้าวไหนๆแม่12ท่องสูตรคูณได้ไหมลูกสูตรคูณแม่12ถ้านักเรียนท่องสูตรคูณแม่12ได้ก็เอา12คูณไปเลยลูกลัดกว่าเร็วกว่า ได้ไหมครับครูจะเอา12เนี่ยแหละครับทั้ง12เนี่ยแหละคูณเลยนะครับเพราะนักเรียนต้องท่องสูตรคูณแม่12ได้นะฮะ โอเคไหมครูเอา12เลยนะครับคูณเลยนะครับพอเราท่องสูตรคูณแม่12ได้เอาดังนั้นครับ12คูณใครครับ12คูณ8นะ12 8เท่าไหร่12 8 90อะไร96ใช่ไหมลูกก็ใส่6ทดอะไรครับ ทด9นะครับตัวต่อไป12คูณใคร12คูณ2 12 2 24ใช่ไหม24บวกกับทดครับกลายเป็นเท่าไหร่ กลายเป็น30 33เนาะใส่3ทด3ใช่ไหมครับตัวต่อไป12ครับคูณใครเนี่ยคูณใครคูณ7ใช่ไหมครับ12 7 80อะไร84บวกกับทดครับบวกกับ3ครับ84บวก3เป็นอะไร87ใช่ไหมครับก็ใส่7แล้วก็ทด8เจอคอมมาใส่คอมมานะครับ12คูณใครต่อ12คูณ4ลูก12 4เป็นเท่าไหร่ 48 ใช่ไหมครับ48บวกกับ8ครับกลายเป็นเท่าไหร่56ใส่6ทดไล่ ทด5เจออีกแล้วครับ12คูณใคร12คูณ0เลขอะไรก็ตามในโลกใบนี้ต่อให้เป็นแบบ20ล้านคูณ0ก็ได้0ครับดังนั้นข้อนี้มั่นใจครูขามั่นใจมากเลยค่ะใส่0แน่นอนเรียบร้อยลูกผิดครับ ย้ำแล้วนะคูณเสร็จต้องบวกทดด้วยนะครับถ้ามีทดนะ12คูณ0ได้0ก็จริงแต่มีทด5บวกกันกลายเป็น5ครับข้อนี้ต้องใส่5นะจ๊ะต่อไป12คูณใคร12คูณ1ครับ12 1เป็น12ใส่แบบนี้เลยไหม12 1 12เรียบร้อยนะลูก12 1 12ใส่แบบนี้ไม่ได้นะ ก็ต้องใส่แบบปกตินะครับ12ก็ใส่2แล้วทด1โอเคไหม อย่าใส่12โผล่ขึ้นมาไม่เอานะครับเจอคอมมาใส่คอมมาครับตัวสุดท้าย12คูณใคร12คูณ3 12 3 30อะไร36มีทดไหมมีครับ36บวก1เป็น30อะไร ก็37ได้นะครับก็เรียบร้อยขีด2เส้นนะครับ การบ้านนะครับฝากหน้าที่45และ46แนวการทำการบ้านนะครับฝาก2หน้านะแนวการทำการบ้านฝั่งนี้เว้นว่างไว้เลยลูกไม่ทำนะครับฝั่งนี้ไม่ต้องทำโอเคไหม ฝั่งนี้ไม่ต้องทำมานะครับถ้าเกิดใครทำมาเดี๋ยวครูจะถามว่าทำยังไง นะครับถ้าเกิดใครทำมานะครูจะถามนะดังนั้นทำแค่ฝั่งด้านหน้านะครับด้านหน้าทำยังไงครับเขาตีกรอบไว้ละนะครับโจทย์ใจดีมากเลยนะครับตีกรอบไว้ให้นักเรียนเขียนเพื่อเลขมันจะได้ตรงกัน นะครับยกตัวอย่างข้อนี้ นะครับ ทำยังไงก็เหมือนเดิมครับครูบอกแล้วว่าให้เอาเลขมากตั้งใช่ไหมเลขไหนมากอ่ะ นี่ใช่ไหมครับ 19,000 ใช่ไหมเนี่ยเลขมากตั้งนะครับใครเป็นตัวคูณบรรทัดถัดไปข้อนี้ต้องเป็นเลข2ใช่ไหมครับเวลานักเรียนคูณก็ต้องใส่แบบนี้ใส่8ให้ตรงช่องเนาะใส่3ใส่5นะครับแล้วก็ใส่9ใส่1คอมมาอยู่ตรงกลางก็ใส่ตรงกลางโอเคไหมเครื่องหมายคูณนะครับเอามาไว้ข้างนอกได้ไม่เป็นไร8ต้องวางตรงกับ2ใช่ไหมครับ แล้วก็อันนี้ก็เอาบรรทัดวางทาบแล้วก็ขีดเส้นหนึ่งนะครับขีดเส้นนิดนึงเนาะ เนี่ยนักเรียนก็คูณนะครับพอคูณได้เท่าไหร่ก็เอามาตอบด้านล่างด้วยโอเคไหมแค่นี้เองนะครับการบ้านฝาก2หน้านะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ